เช้านี้ที่ภูผา วารี เป็นที่พักนะครับ เป็นแพพักที่เขื่อนรัชประภานะครับ วันนี้เป็นวันที่3แห่งการท่องเที่ยวแล้วครับ เดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวไปกินข้าว เขาจัดมื้อเช้าให้ด้วยนะครับ ตามไปดูครับ ที่นี่ไม่มีสัญญาณที่นี่ไม่มีสัญญาณเน็ตนะครับ อาหารเช้าเสิร์ฟไม่อั้นนะครับที่ภูผาวารี เช้านี้ นี่ครับมีแต่ ชาวฝรั่งนะครับ คนจีนก็ไม่เห็นญี่ปุ่นเกาหลีไม่เห็นเลย มีอาหารเช้าให้นะครับ แล้วก็ผมก็จัดไปแล้ว เรามาดูกันว่ามีอะไรนะมีข้าวต้มนะ มีข้าวผัด มาดูนะมีข้าวผัด มีข้าวผัดมีอะไรทุกอย่างนะครับมีสลัดด้วยนะ มีน้ำส้มนะครับน้ำส้ม น้ำส้มน้ำแดง แก้วอยู่ไหนไม่รู้เจอแก้วแล้วครับ ขอน้ำส้มสักแก้วหนึ่ง น้ำส้มนะครับ น้ำส้มใส่มาครึ่งแก้วพอ กินน้อยๆนะครับนี่ ที่พักนะครับ ภูผา วารี เขื่อนรัชประภา นี่มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะ คนไทยนี่ แทบไม่เห็นเลยนะครับ มากินกันครับ บรรยากาศนะครับ เราเล่นมา2อย่างเลย ทั้งข้าวผัดทั้งอะไรเต็มจานจะกินหมดไหมเนี่ย อ๋ออันนี้ผสมผสานกันหลายคน ตักเลือกกินตามสบายครับกลุ่มของเรามากัน นะขอกินข้าวก่อนนะพร้อมกันครับเพื่อนๆทานอาหาร ปลาสวายตรงเขื่อนนะครับตัวใหญ่ๆเลยครับ อย่างต่ำตัวละ5 โลนะครับที่นี่ ตัวแบบเม่งๆทั้งนั้นเลย เต็มเลยครับ ที่เขื่อนรัชประภาครับ เป็น ที่พักเป็นแพพักนะครับ ภูผาวารีครับชื่อของเขา โอเคกินข้าวอยู่ครับเต็มปากเลยขอโทษที อร่อยอาหารเช้าครับ ทีนี้เราก็ เอาปลาร้าสับมานะครับ เอาผักที่เนี่ยครับผักสลัดเนี่ย มากินกับข้าวผัดข้าวสวยไม่มีนะข้าวผัดเลยครับ เพราะเรากินอาหารเช้าครับที่นี่ ภูผาวารีครับ นี่มีแต่ฝรั่งนะ มาพักที่นี่ กินข้าวพร้อมกันเพื่อน ตักไม่อั้นนะครับนี่ ตักมาเลยกี่จานก็กินได้ โอเคครับกินปลาร้า ให้ข้าวโพดไปนะครับเป็นอาหารปลาเก็ดนะข้าวโพดเนี่ย ถ้าเป็นปลาหนังนี่ต้องใช้ขนมปังนะถึงจะได้เห็นมัน ทางจากภูผาวารีที่แพที่พักนะครับกลับเข้าฝั่งแล้วครับประมาณ 45 นาทีครับฝนตกตลอดทางครับ อ่ะเดินทางต่อครับ
ไม่กลัว
จากแพที่เราพักนะครับ ภูผา วารีนะครับก็มาถึงฝั่งเขื่อนแล้วเนี่ยดูรถ เขื่อนก็สร้างฉลาดมากนะครับจะมีภูเขากั้น
ไหนวะ
แล้วก็กว้างนะครับมุมนู้นก็เป็นเขื่อนถึงนู่นเลยนะ
น้าปิดหน้าปิดตา
โอเคครับถึงที่อุทยานเขา
เอาเข้าเสีย
อะไรเนี่ยสามยกสามกกอะไรเนี่ย อุทยานเขาสามก๊กนะครับ
สามเขาศก
เขาศกครับเขาศก
สามก๊กบ้า
เรียกผิด <laughs> นึกไม่ออกนะครับงั้นตัวปลอมนะครับต้องเรียกถูกถูกถูก
ปลอมเลย
โอเคครับถึงครับถึงฝั่งแล้ว
อุทยานเขาศกสามก๊ก
อุทยานแห่งชาติเขาศกนะครับ
เขา คือ
เดินทางต่อนะครับจาก เขื่อนรัชประภาครับ สันเขื่อนนะครับ จะไปวัด ไอ้ไข่นะครับ ที่เจดีย์นะครับวัดเจดีย์ นะครับลุยต่อครับติดตามกันไปนะครับเพื่อนๆไปด้วยกัน มีทางขึ้นทางลงมันชันหน่อยนะครับ เข้าเขตนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ ฝนยังตกตลอดทางอยู่เหมือนเดิมครับ ลุยต่อครับ เราก็มาจอดรถ พอดีเลยนะครับ ข้างๆนะครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์ มาดูกันครับ ตรงไหนเนี่ย ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับ อยู่ด้านในครับ มาดูกันครับ มีการลอย ดอกบัวจุดเทียนนะครับวนๆ นี่ครับใส่แว่นตาดำอยู่นี่ครับ มาดูกันครับเจ้าไข่ เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับนี่ นี่ครับ มีหลายรูปเลยครับ ครับนี่ครับ มาดูรอบๆ พระกำลังสร้างอยู่นะครับ นี่ อีกตนหนึ่งครับ นี่หลวงพ่อ ไม่มีป้ายบอกว่าหลวงพ่ออะไร โอเคครับบริเวณเข้าไปที่นี่นะครับที่มากันที่นี่มาเที่ยวที่นี่ หันหน้าออกไปดู วัด เจดีย์นะครับ เราจะไปหาข้าวกินแล้ว วัดไอ้ไข่ มาเจอร้านข้าวพอดีครับ ทางออก ถนนใหญ่นะครับอาหารตามสั่งเรามาดูกันครับจะกินอะไร ตามสั่งนี่มีหลายอย่างนะ มาดูที่มีอะไรบ้าง เผาไก่ไข่เจียวนะครับ เผ็ดๆโอเคครับ กินหอมไงครับเพื่อนๆ เปลี่ยนโปรแกรมแล้วนะครับ เราจะไปหมู่บ้านคีรีวงศ์ไม่ได้แล้วนะครับ จะไปพักที่พักที่จองไว้นะครับ โรงแรมดิออเรนจินอนนะครับ ที่นครศรีธรรมราชครับ เดินทางต่อครับ เข้าที่พักเลยนะครับ มาซื้อกับข้าวก่อนเข้าโรงแรมพักนะครับตลาดเกียร์เจริญนะครับตลาดชุมชนนะครับที่นคร
ตอนนี้สวบแล้ว ตอนนี้สวบเข้าไปแล้วไม่ทันมันแล้ว
ศรีธรรมราช เรามาถึงห้องแล้วครับ The Orange นะครับ นี่1216ครับ ดูกันนะครับข้างในห้องว่ากว้าง ไหมนะครับกว้างครับนี่ห้องนอนสบายเลย โรงแรมนี้ครับ เรามาดูบริเวณรอบๆนะครับ นี่ดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็ นี่ครับ ข้างในมีที่อาบน้ำ โอเคครับ มีสบู่ให้ เดี๋ยวคงนอนพรุ่งนี้เช้าลุยต่อครับ หมู่บ้านคีรีวงศ์นะครับเพราะวันนี้เราไปไม่ได้ฝนมันตกหนัก วันนี้เช้ามันอยู่ใกล้ๆแถวนี้ครับ กับข้าวที่ซื้อมานะครับ ซื้อปลา ซาบะมานะครับ แล้วก็ซื้อนี่ไก่ทอดกุ้งทอด มากินครับนี่หมู โอเคถึงห้องนะครับเดี๋ยวก็กินเสร็จก็คงจะนอนนะครับ ก็อาจจะกินมาม่าเสริมก่อนนอน พรุ่งนี้อาจจะไป พรุ่งนี้นะครับเราไปไม่ได้แล้ว หมู่บ้านคีรีวงศ์น้ำท่วมครับ แต่เราจะไปหาดใหญ่เลยนะครับโปรแกรม ไปขึ้นกระเช้า แห่งแรกประเทศไทย เดี๋ยวดูกันนะครับวันนี้สวัสดีสวัสดีนะครับ